น้ำว้าเห็นหมา เห็นหมาแล้วสิไปซนหมา เห็นแม่นอนอู่ก็กวน กวนเป็นอย่างมากเด้ คันเห็นเฮานอนอู่น่ะ คือจั่งอยากนอนนำเฮา อิจฉาเฮาหลายนี่ แต่เห็นเฮานอนอู่นี่บ่เป็นอันอยู่เลย <laughs> เจ้าของก็เล่นตมเนาะ มีแต่ตมเนาะ เกียกตมแหม เอ้ย ควายน้อยเกียกตมขนาดแล้วมานาเนี่ย มีแต่ตม พัวพัว มาหมุนดุดๆ ใส่แม่งได้ <laughs> พอ พอ พอแล้ว พอแล้ว น้ำว้า <laughs> พอ <laughs> พอแล้วลูก พอแล้ว เอ้ย เดี๋ยวไปอาบน้ำมาก่อน แม่สิลงไปนอนนำดอก แม่สิเอาสาดปูนอนดอก ตอนนี้มีตม บ่ยอมเด้เนาะเนี่ย ว่าแต่เห็นเฮานอนอู่ สิกวนเฮาลงไปนอนนำข้างล่างพุ้น นายหลายน้ำว้าเนี่ย พาไปอาบน้ำก่อน แม่สิไปนอนนำ ตอนนี้มีตมแม่บ่นอนนำดอก น้ำว้าเอ้ย <laughs> เอ้ย พอเห็นหมาตาสั่นใส่เขาอะ น้ำว้าเอ้ย เกียกตมหมอออกลอกเนาะ ดื้อหลายเด้อเนี่ย มานา มานาเราดื้อคัก ดื้ออีหลี อาบน้ำไป ไปกินยาอีแม่พาไปอาบน้ำ อาบน้ำก่อนแล้วค่อยสิมานอนนำกันได้ ไป ไป โอ้ย น้ำว้า